สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ฝนตกซุมื้อพี่น้องเนาะ <laughs> ฝนตกเสาไม้กับน้ำก็สิไหลจังซี่อ่ะพี่น้อง เย็นดีคักก็ยังวะนะ <laughs> อยู่ป่าคือเก่านะ หาสมุนไพร อันว่าใบคอยหรือต้นคอย หรือต้นสมพอนะพี่น้องนะ ประโยชน์นี่ตั้งแต่หากฮอดปลายมัดนะครับ มื้อนี้อีสานบ่เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังติดตามเลยนะพี่น้อง นี่คือใบคอยนะครับ งาคอยเด้อพี่น้องเด้อตัดเอาก่อนเบิ้งนี่ จุ๊บ นี่คืองาคอยนะครับเฮ้อ <laughs> ตัดอีกก่อน โอ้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 ได้แล้วตำนี้ก็พอเนาะพี่พี่น้องมื้อนี้เนาะอืมกิ่งคลอลอยเบิ่งอีสานบ่เจ้าสิเอาใบค่อยไปเฮ็ดหยังตามเด้อพี่น้อง สูตรดีสูตรเด่น <laughs> ไป นี่ใบค่อยที่เขาไปเก็บมานะพี่น้องนะ ใบมันสิออกสากๆเด้อพี่น้องเด้อเขาก็สิเก็บ เอาลิเอาใบมันนะครับลิเอาเลยใบมันนี่ นี่ที่เขาลิได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี่แม่นหยัง ผู้ใดอยากให้แข้วขาว ฟันขาว ฟันสะอาด นี่ตามสูตรธรรมชาติได้เลยพี่น้องนะ นี่ใบข่อย <laughs> สูตรธรรมชาติบ้านเขานี่แหละง่ายๆ แต่ว่าเฮ็ดขจัดฟันได้ขาวอีหลีนะครับ นี่ด้วยใบข่อยเขาเบิ่งตามวิธีเฮ็ดได้เลยพี่น้อง แต่เอาไปล้างก่อน <laughs> เมื่ออุปกรณ์เขาพร้อมเนาะพี่น้อง บัดที่นี่เขาก็สิตำบัดที่นี่ตำใบข่อย เอายัดลงไปเลย ยัดลงไป โอเคตำบัดที่นี่เขาตำละเอียดแล้วก็สิออกดำๆจังซี่นะพี่น้อง นี่คือสูตรฟันขาวปากหอมแบบธรรมชาติบ้านเฮานะครับบ่แม่นแตสิว่าปากหอมแล้วก็ฟันขาวนะพี่น้อง อันนี้ป้องกันแมงกินเขียวได้ดีเยี่ยมดีเป็นเต็มร้อยเลยแหละนะครับ ป้องกันแมงฟันแมงเนี่ยพวกแมงสิมากัดเขียวกัดฟันเฮาเนี่ยนะครับ นี่ป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ที่นี่เขาเสี่ยวส่วนใบค่อยที่ตำละเอียดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอามาผสมยาสีฟันนะครับ ตักออกมาเออใส่ถ้วยเออแล้วก็ใส่ยาสีฟัน ยาสีฟันอันใดก็ได้ยี่ห้อใดก็ได้พี่เด้อพี่น้องบ่นั่นบ่จำกัด แล้วเขาก็สิผสม อืม ผสมแล้วเฮาก็สิเอาส่วนที่ผสมเนี่ยพี่น้อง แปรงฟัน อันนี้สุดยอดสมุนไพรป้องกันแขวแมง ป้องกันเก็บแขวปวดแขวเฮ็ดให้ฟันขาวขจัดคราบอหย่างต่างๆในปากได้ดีเยี่ยมเลยนะพี่น้องนะเฮาก็สิเอาจังซี่แหละ ไปแปรงสีฟัน แปรงฟัน เดี๋ยวสิให้สิให้อีหล่าแปรงให้เบิ่ง <laughs> เอาแปรงเออตุ้ยเอา เออ นั่นแหละ ประมาณนั้นจังซี่อ่ะพี่น้อง แล้วก็แปรงเลยบ่ที่เนี่ย <laughs> เอาแปรงลงไป แปรงดีๆ เดี๋ยวสิได้ดมปากเบิ่งเด้ <laughs> นี่คือตอนแปรงบ่ทันได้ล้างปากนะพี่น้องเนาะก็สิออกเขียวๆจังซี่นะครับ แต่ว่าหอมนะ หอมใบใบค่อยหอมพร้อมนะครับ นี่ครับ after ที่ไปล้างปากมาแล้วเนาะก็สิ <laughs> ก็สิออกขาวสินะครับ แปรงฟันมาแล้ว มีกลิ่นปากบ่ไหนเบิ่งดู
ทดสอบทดสอบใช่ไหม
<laughs> เออ
อ๋อ
เฮ้ยขนคิงลุก
<laughs> หอม
<laughs> สดชื่นพี่น้องนะบ่บ่มีกลิ่นนี่ สูตรสมุนไพรฟันขาว ขจัดกลิ่นปาก ป้องกันแขวแมง ป้องกันแมงกินแขวสุดยอดเลย นี่ แล้วส่วนที่เหลือที่เขาตำละเอียดแล้วเนาะพี่น้องเขาก็เก็บไว้แช่เย็นแช่ตู้เย็นไว้ ผสมแปรงฟันมื้อต่อไป <laughs> เห็นบ่ครับ เรื่องสมุนไพรบ่มีจบสิ้นหรอก ถ้าเฮาสิศึกษา เพียงแต่ว่าเฮาสิรู้จักวิธีเอามาใส่บ่เท่านั้นเอง สมุนไพรอยู่น้ำปลาน้ำนั่นเยอะแยะ <laughs> นะ มาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรไปพร้อมๆกับช่องอีสานบ่เจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ